ใช่ไหม
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับอ่าผมชื่อพัฒน์พามนาสุดนะครับ
ครับ
ครับก็
เรียกชื่อเล่นได้ไหม
ได้ครับชื่อจูเนียร์ครับ
เรียก จูเนียร์นะครับน้องใหม่จริงๆน้องใหม่วัยใส นะครับแต่ว่าความรู้ไม่ใสนะครับวันนี้เขาจะมาเล่าเรื่องงาน เทคโนโลยีตัวล่าสุด
ครับ
ถือว่าล่าสุดก็ได้นะของงาน ทรี ดี Printing เพราะว่าที่ AppliCAD เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปริ้น ตีขอบเมื่อก่อนนะเป็นผงแป้ง เป็นผงแป้งแล้วก็มาพวกพวกโพลิเมอร์พวกพลาสติก เอ บี เอส ต่างๆเนาะ
ครับ
จนมาถึงนี่แหละของเราเนี่ยเป็นโลหะ
อืม ครับ
มีอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็ตัวนี้จะเป็นอ่า desktop metal เอ่อวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะครับจะเป็นเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปริ้นเหล็กสามมิติในระบบอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ
อ่านะครับคือต้องต้องเกริ่นนิดนึงว่า
ครับ
Metal Metal เนี่ยไอ้ Desktop Metal เนี่ยบ้านเราแบบ หลายคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อนะแรกๆไม่ใช่ว่าไม่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะข้อมูลมันยังน้อยอ่ะนะครับการนำเสนอคือบ้านเราแบบ
ครับ ใช่ครับ
ใครใช้บ้างอ่ะคำถามแรกกันนะที่ไหนใช้บ้าง
ใช่ครับ
พอเราไม่มี reference ปุ๊บเนี่ยยากเลย
ครับ
นะครับเอาเคสต่างประเทศให้ดูก็แล้วโน่นนี่ก็แล้วนะครับแต่พอตอนนี้เรามีลูกค้าแล้ว เขาเริ่มเฮ้ยมานำเสนอหน่อยสิมามาคุยกันหน่อยสิ
ได้ครับ
ทำอะไรได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคฝากเล่านิดนึง
ครับผม ได้ครับ ก็สำหรับ topic ที่เราจะ cover กันในวันนี้นะครับ ก็เรื่องแรกก็จะเป็นการรีวิวพื้นฐานของเครื่องปริ้นเหล็กของยี่ห้อ
ครับ
Desktop Metal ก่อนนะครับ
ฮะ
ครับแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปัญหาของกระบวนการการผลิตในอุตสาหกรรมณปัจจุบันตอนนี้ครับรวมถึงอ่าเรามีชิ้นตัวอย่างอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ case study ต่างๆของต่างประเทศที่ประสบผล สำเร็จในการนำเทคโนโลยี Desktop Metal ไปใช้ใน กระบวนการการผลิตในอุตสาหกรรมครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็จะเป็น รีวิวพื้นฐานก่อนครับ
โอเคนี่คือหน้าตาของตัว Desktop Metal เนาะเครื่อง Printing จริงๆมันไม่ได้เป็นวิดีโอใหม่หรอกเราเราดูกันมาสักช่วงหนึ่งแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
เพียงแค่ว่าเฮ้ยจะได้สร้างความมั่นใจให้กับให้กับคนที่สนใจนะครับงานงานด้าน
อืม ครับ
Metal Printing
ครับ
อันนี้คือตัวโปรแกรม
ครับตัวนี้เป็นโปรแกรมชื่อ Fabricate นะครับ หลักๆ คือเราจะเอาไฟล์ ทรี ดี แคด เนี่ยของเราอะอัปโหลดลงไปในซอฟต์แวร์ชื่อ Fabricate
ครับ
ซึ่ง Fabricate จะคอยทำหน้าที่เป็นเหมือนคอยเอ่อเครื่องมือช่วย ตั้งค่าให้ part ของเราเนี่ยก่อนที่จะขึ้นชิ้นงานจริง มีการ visualize ภาพ
อืม
มีการดูว่าจะขึ้น support ยังไงในการขึ้น layer ต่างๆนะครับ
ก็คล้ายๆกับซอฟต์แวร์ที่เราใช้ปริ้นด้านพวกโพลิเมอร์เนาะเพียงแค่ว่ามันเป็นคนละตัวกัน
ครับผม
อันนี้ก็คือมาวางจำลองดูก่อนว่าถ้าปริ้นแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างนั้น
ครับ ครับผม ครับ ซึ่ง Desktop Metal มาปัจจุบันนะครับ มี Material ขายทั้งหมด สี่ ชนิด จะมี สิบเจ็ด สี่ พี เอช สามหนึ่งหก แอล สี่หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ เอช สิบสาม ครับ วิธีการเปลี่ยน Material ก็ง่ายมาก เราแค่เสียบดัน Material ข้าจีลงไป
ก็คือเหมือนถาดหมึกของปรินเตอร์ทั่วไปแหละ
ครับ ครับ รวมทั้งหัวปริ้นด้วย
อืม
ซึ่งก็คือแค่กดปุ่มเปลี่ยนก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ คือ material ของ desktop metal ครับจะมาเป็นในรูปแบบของหลอดครับซึ่งหลักการก็คือหลอดเนี่ยจะ
ครับ
feed ตัวเครื่องจะ feed หลอดลงไปในหัวปริ้นครับซึ่งหัวปริ้นก็จะกดลงไปที่ base sheet เพื่อทำการขึ้นรูป
ครับ
layer by layer
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะโอเค ตรงนี้ไปเร็วนิดหนึ่งก็ดีฮะ
ครับผม
ก็น่าจะพอเข้าใจ concept ของงาน printing แหละ
ครับ
นะฮะ
หัวปริ้นก็จะมีอ่าสองประเภทมีหัวปริ้นที่เป็นปริ้นเหล็กเป็น print part ที่ชิ้นงาน
อืม
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเอ่อ support เซรามิก
ครับ
ครับผม
เอาตัว support ของนี้เป็นเซรามิกอะ
อ่าเซรามิกจะเป็น layer พิเศษที่คอยมากั้นกั้นการขึ้น support ครับคือ support ของ desktop metal จะเป็นตัวเหล็กของมันเองแต่ด้วย property ของเซรามิกต่างๆ
อืม
ที่เขาเอามาใช้กันก็จะทำให้เพิ่ม benefit ในการแกะ support หรือว่าการแยกชิ้นงานระหว่าง
อ๋อ
part จริงกับ support ได้ครับผมครับ
ครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้อุ้ยยังอุ่นอยู่เลย
อ่าตัวนี้เพิ่งออกมาจากเครื่องปริ้นเลยครับ
<laughs> ใช่ไหมนี่ให้ให้ดูหน้าตาครับโชว์นิดนึงลองจับอยู่
ครับ
ไอตัวขาวๆนี่คืออะไรนะ
อ่าขาวๆตัวนี้จะเป็นตัวเซรามิก release layer ครับครับซึ่งเซรามิกเนี่ยด้วยคุณสมบัติของมันก็จะไม่ถูกอ่าเผาในอุณหภูมิที่สูงมากๆครับทำให้เวลาเราจะแยกชิ้นงานอ่า
อ๋อที่ว่าใช่ไหม อ๋อ อืม
support กับ part จริงของเราเนี่ยจะทำได้ง่าย
อืม
มากครับผม
พี่พี่ก็ชอบโฟกัสตีนกาทำไมไม่โฟกัสที่ชิ้นงานไม่รู้
<laughs>
มีแซวเล่นแซวเล่นอ่ะ
ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับเสร็จแล้วไอ้ part ตัวเนี้ยเราได้มาเนี่ยเราก็จะเอาไปล้างเครื่องประสานเครื่องเครื่อง debinder เพื่อจะเป็นเครื่องที่ล้างน้ำยาประสานออก
ครับ
จากชิ้นงานครับครับพอได้ part ที่ล้างจากน้ำยาประสานแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปเข้าเครื่องอบก็จะเป็นอันจบจบครับ
อืม ครับ ล้างเสร็จก็อบ
ครับ
สาม process หลักใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปิ้นล้างอบ
ล้างเผาครับซึ่ง support ก็จะแกะออกมาได้ได้ง่ายมาก
ครับ
ครับผมครับก็หลายๆคนก็คงเห็นวิดีโอนี้บ่อยแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไม่ถึงกับบ่อย เพียงแค่ <laughs> น้องน้องใหม่เยอะ
อ๋อน้องใหม่เยอะ
นะครับของพวกนี้จริงๆเหมือนเหมือนมันเหมือนตลาดซอฟต์แวร์ที่ดูมาครับคำถามที่เราโชว์ทุกรายทุกครั้งเนี่ย มันก็คำถามเก่าๆ คือ user ใหม่ๆเขาก็ขึ้นมาดู
ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เหมือนกันเทคโนโลยีปรินเตอร์ก็อย่างที่บอกว่าดูกันตั้งแต่ปริ้นผงแป้ง ปัจจุบันก็คือยังยังต้องศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยคนคนรุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆ โอเค
ครับครับปัญหาทางด้านกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมครับก็จะเป็นหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ lead time เวลา แล้วก็ cost ต่างๆในการนำ product product ใหม่เข้าสู่ production line นะครับหรือจะเป็นก็ในรายการผลิตก็แล้วเองที่จะอาจจะแบบรายการผลิตของเราเนี่ยมีการเกิดพังขึ้นต้องมีการซ่อมต้อง
ครับ
repair ต่างๆครับซึ่งอาจทำให้ product ของเราเนี่ยมีการล่าช้าหรือเป็นคอขวดได้
อืม ครับ
ครับผม ครับด้วยประโยชน์ของอ่าเครื่องปริ้น ทรี ดี printer ครับก็จะก้าวผ่านความจำกัดเรื่องอ่าเรื่องของอิสระในการขึ้นรูปครับหรือว่าการลดเวลาในการทำ ซี เอ็น ซี machine อย่างเช่นอ่า part บาง part ที่มันปริ้นยากๆอาจต้องใช้แบบห้าแกนหกแกนในการทำ ซี เอ็น ซี อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเราก็อาจจะปริ้นด้วยเครื่องปริ้นเหล็กมาก่อนแล้วก็อาจจะใช้ ซี เอ็น ซี เพื่อเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็จะพอเป็น
ครับ
part ที่พร้อมใช้งานได้
คือถ้าคิดง่ายๆ เมื่อก่อนมันจะติดเรื่องการผลิตเป็นหลักนะถามว่าในแต่ละยุคเนี่ยการดีไซน์มันทำได้หมดแหละจินตนาการสามารถสร้างโมเดลแบบซับซ้อนขึ้นมาได้
ครับ ครับ ครับ
แต่พอผลิตก็จะติดตรงเรื่องเทคโนโลยี เพราะเมื่อก่อนมันเป็นลักษณะเขาเรียกอะไร
ครับ
metal removing นะ
ครับ
material removing เอาเอาเนื้อออก แต่ตอนนี้คือเพิ่มเนื้อเข้าไป
ครับ
มันเลยทำได้ดีกว่า ง่ายกว่า
ครับผมครับครับอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันตัวอย่างสำหรับที่โรงงานอุตสาหกรรมเขานำไปใช้กันก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นพวก jig fixture เอาไว้กะระยะทำ precision ต่างๆหรือจะเป็นพวก
อืม
spare part replacement part พวก end of arm tooling อะไรเงี้ยครับ
ถ้าเราสังเกตงานพวกนี้คืองานสิ้นเปลือง
งานสิ้นเปลือง
งาน consume เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนบ่อยมาก
ครับ
ตามแอปพลิเคชันที่เข้ามาใช่ไหมแต่ตัวที่อย่างเช่นเราบอกว่าใน
ครับผม
Line Automation มี robot อยู่ robot โอเค กี่ปีกี่ชาติก็ใช้ตัวนี้แหละเพียงแค่ที่
ครับ
End Arm เนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนดีไซน์ไปเรื่อยเลย
เปลี่ยน ครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็น jig กะระยะไว้เจาะรูครับครับการที่มี
อืม
jig ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราอะเจาะรูได้แม่นยำมากขึ้นซึ่งในรายการผลิตอย่างเงี้ยเอ่อเราต้องการ
ครับ
precision ให้ให้ได้ product ที่ได้มาตรฐานทุกทุกอันครับนอกจากนี้อย่าง jig ตัวเนี้ยก็จะช่วยลดเรื่องเอ่อ human error ที่เกิดขึ้นกับคนด้วยครับเพราะว่าถ้าคนเจาะบางบางเจาะเองไม่มีตัวกะระยะเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด
อืม ครับ
error ได้ง่าย
ครับผม
ครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า nozzle พอดีหยิบหยิบมาด้วย
อยู่ด้านหลัง อ่า
ครับครับตัวนี้จะเป็นอ่า nozzle ที่เอาไว้ช่วยในการ extrude ตัวพวกสารเคมีต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเอาไว้ mix พวกเอ่อ
อืม
ceramic slurry ต่างๆครับ
อันนี้คือปริ้นไปใช้จริงเลย
ปริ้นไปใช้จริงครับเสียบเข้ากับเอ่อโรงงานผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆก็
อืม ครับ
ไปใช้ได้เลยเป็น replacement part ครับ
อืม
ครับส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่ารูปรูปร่างมันประหลาดนิดนึงครับมันจะเป็นอ่า jig jig จับงานซึ่งอันเนี้ยเป็น jig จับงานของตัวโนโนเกียครับยี่ห้อโนเกีย
อ๋อ ยี่ห้ออะไรไม่คุ้นเลย
โนเกีย
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอแล้วกันนี่ใช่ไหม
ครับ ครับอันนี้เป็นรุ่น เอ็น เจ็ดสิบ
อืม
ครับ
นี่ฮะ นี่พอดีผมเกิดไม่ทันนะครับ แอดมินก็จะทัน
ครับครับ
ใช่ไหมพี่หนุ่มทันใช่ไหม N N เจ็ดศูนย์
ครับก็จะเอาไว้ช่วยสำหรับวางชิ้นงานให้ได้เกิดชิ้นงานต้องมีการซ่อมแซมหรือว่าในการกระบวนการผลิตอะไรเงี้ยครับการวางชิ้นงานตรงนี้ก็ช่วยให้มันแม่นยำมากขึ้นครับส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกแขนจับ
ครับ
gripper ต่างๆในรายการผลิตครับ
นี่ตัวนี้
ก็จะเราจะเห็นว่า
พวกนี้คือชิ้นงานที่เปลี่ยนบ่อยอยู่แล้ว
ครับผม
ถูกไหมฮะ เปลี่ยนตามแอปพลิเคชัน
ครับ ก็จะมีหลายแบบหลายฟังก์ชัน
ใช่
ครับ แล้วแต่แล้วแต่เราดีไซน์หรือว่าแล้วแต่ robot ที่เราใช้ครับ ครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง case study เราจะมาดูกันว่าบริษัทต่างชาติที่เขาซื้อผลิตภัณฑ์ desktop metal ไปเนี่ย
อืม
เขามีการนำไปประยุกต์ใช้ในรายการผลิตจริง ๆ แล้วเกิดผลสำเร็จยังไง
รู้ รู้สึกจะทำเสียงหล่อขึ้นเรื่อยๆนะ
<laughs> ครับ
เป็น case study นะฮะ เพื่อสร้างความสร้างความมั่นใจ
case study ครับ
แต่อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่บ้านเรา
ครับผม ใหม่บ้านเรา
แต่ประเทศเขาใช้กันเต็มที่แล้วอ่า
ใช้กันทั่วหลาแล้ว
แล้วก็นั่นแหละ
ครับ
สร้างความมั่นใจให้ให้ลูกค้าได้ได้รู้
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ฮะ
ก็เริ่มด้วยบริษัทแรกครับ จะเป็นบริษัท Alpha Precision Group นะครับ ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
เอ พี จี เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้านโลหะวิทยามานาน โดยเฉพาะเรื่อง
อืม
เอ็ม ไอ เอ็ม หรือว่า Metal
เรียกว่ามิมมิมมิม
MIM Metal Injection Molding
อ่า
ก็จะเก่งมาก
อืม
แล้วก็รวมทั้งเทคโนโลยีของ Press and Sinter ครับ
ครับ
ครับ ด้วยความคาดหวังของบริษัทเขาเนี่ยคือเขาต้องการขยายกำลังการผลิตเนาะ
อืม
รวมทั้งหา opportunity ใหม่ๆ ในการนำไปเสนอลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้มีทางเลือกในการผลิตชิ้นงานเหล็กมากขึ้น
ครับ
ครับผม อย่างเช่นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เขาหลักๆที่เขาเอาไปทำตัว desktop metal นะครับ
อืม
ก็เป็นตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็น end of arm tooling ครับ ที่เอาไว้ clamp งาน robot ในในตัว clamp shop
ครับ
ครับผม
อันนี้คือ junior print เอง
ครับผม
อ้ยะแต่แต่ยังไม่อบใช่ไหม
ก็ อ่ายังไม่อบครับ เพิ่งปริ้นมาเสร็จ
ล้าง ล้างอันนี้คือคือเขาเรียกว่าล้างแล้วใช่ไหมประมาณนี้
อ่าเพิ่งปริ้นมาเลยครับออกมาจากออกมาจากเครื่องปริ้นเมื่อกี้เลยครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ครับ ครับ
โอเค
โดยตัวเนี้ยมันจะไปติดอยู่ในแขนหกแกนของเขา
อ่า
แขนหกแกนของเขาครับ ซึ่งประโยชน์ของไอ้ตัวเนี้ยเราใช้ desktop metal เนี่ยในการ print part ที่มีน้ำหนักเบาลงมาถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม จากงานเดิมเขาอะเนาะ
ครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นตัวเครื่องจับ
ชักจอ
จับชิ้นจับชิ้นงานชักจอเป็นตัวจับชิ้นงานของเขาครับเขาค้นพบว่าเมื่อจับไปเรื่อยๆครับตัว
อืม
finger ของเขาอ่ะมีการสึกเกิดขึ้นครับทำให้เขาต้องสั่ง
อืม
part ใหม่เรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งเขาใช้เวลาสั่ง part เนี่ยได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ครับ
lead time ใน การ
lead time ในการทำทำให้งานของเขาเกิดเป็นคอขวดขึ้นมา
เอ่อ ครับ
ครับหลังจากที่เขามีเอ่อ desktop metal เนี่ยเขาก็เพียงแค่แกะแบบของเขาครับแล้วก็ทำการปริ้นก็เป็น spare part เอาไว้ใช้งานต่อได้
อืม
ครับ ต่อไปก็จะเป็นบริษัทเอ่อ Eka Tool and Die ที่เป็นของแคนาดาครับ
ครับ ครับ
Eka Tool and Die เนี่ยเป็นบริษัทเอ่อ automotive ชั้นนำที่ขึ้นชื่อเรื่องทำทำพวก stamping หรือว่างานเชื่อมเหล็กมากว่า สี่สิบ ปีครับ ครับ และด้วยความที่เขาเอ่อผลิตงานที่เป็นเหล็กเนี่ยเขาก็ต้องสนใจเรื่องด้าน additive manufacturing ซึ่งเขาก็มองหาเอ่อ
อืม
machine หรือ system ที่ช่วยในระบบ additive manufacturing เพื่อเขาที่จะได้อ่า ขยายธุรกิจของเขาจากการที่ทีมชิ้นงานเนี่ยก็จะทำแบบมีเป็น prototype ให้ลูกค้ามากขึ้น
ครับ
ครับผม ครับ นอกจากทำ prototype แล้วเนี่ยทางบริษัท Eka Tool and Die เนี่ยก็ได้การมีการนำเอาตัว desktop metal ตัวเนี้ยมาผลิตเป็น spare part อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัว gripper ที่จับชิ้นงานเหมือนกัน
อันนี้เป็น เอ็น อาร์ เหมือนกันใช่ไหม
ครับเป็น end of arm tooling เหมือนกันครับ
ครับ
ซึ่งอ่า conventional ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวไนลอน
อืม
ครับแต่ว่าแต่ว่าพี่เล่สังเกตไหมครับครับ
ของเดิม ของเดิมเป็นไนลอน
ครับผมครับเออพี่เล่สังเกตไหมครับว่าพอใช้ไปเรื่อยแล้วจะเห็นว่ารูปทรงมันอะเริ่มสึก
เยินนะ <laughs> ใช่
รอยเยินเกิดขึ้นครับหลังจากที่เขามีตัว
เยินนะ
ทรี ดี printer ที่เป็น desktop metal เนี่ยเขาก็ทำการแกะโมเดล redesign part ใหม่ เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สามารถใช้งานได้เหมือนจริงแต่มีน้ำหนักเบาขึ้น มีการกระบวนการการผลิตที่ถูกลงเร็วขึ้นแล้วก็ราคาถูกลง
อืม ครับ
ครับผม
ก็คือปริ้นมาแล้ว machine บางส่วน ที่จำเป็น
ครับผม ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่บริษัท เอ กา เอาไปใช้ก็จะเป็นตัวตัวพูลี่ที่เอาไว้ใช้สำหรับสายพานในรายการผลิตนะครับ
อืม ครับ
ครับด้วย ด้วยคอนเซปต์ของ generative design เนาะ ครับทำให้เอ
เอไอเอ ไอ
ไอ ครับทำให้เขาสามารถอ่า
อืม
อ่า optimize design เขาใหม่ทำให้ได้พาชิ้นงานที่มีอ่า ชิ้นงานที่ ดีขึ้น ใช้เวลาการผลิตน้อยลงใช้ material น้อยลงแล้วก็มี cost ที่ถูกลง ครับ
จริงจริงๆ generative design เนี่ยคู่กับงาน ทรี ดี Printing เลยนะ
ครับผม
คือเมื่อก่อนอย่างที่บอกคิดคิดมาได้สวยเลยนะแต่ว่าผลิตไม่ได้ก็จบแต่เดี๋ยวนี้คุณพิษเนี่ยคิดยังไงก็ได้ผลิตยังไงก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เจ็บตามนั้นเลย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ที่เขาปริ้นออกมาใช้จริงครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นบริษัทจากของอิตาลีครับชื่อบริษัท Preciosa Francesco ครับเอ่อบริษัท Preciosa เนี่ยจะเป็นเอ่อบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอ่าเป็นเหมือนถังถังเหล็กที่เอาไว้สำหรับ เก็บพวกแก๊สหรือว่า fluid ต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมพวก chemical
ครับ
ครับผม อ่าเขามองเห็นเขาบริษัทเนี่ยเขามองเห็นผลประโยชน์ของ additive manufacturing ต่างๆก็คือจะเป็นเรื่องของการ maintenance เป็นหลัก
อืม
เรื่องทำ spare part อะไรครับซึ่งเขามองว่า ทรี ดี printer เนี่ยสามารถช่วยลด งาน ซี เอ็น ซี ที่เป็นคอขวดได้หรือว่า lead time ในการผลิตได้
อืม
ครับในการเป็น spare part
ของที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกซ่อมบำรุงเนาะของเครื่องจักรไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เขาออกแบบ
ครับผม ครับผม เออจริงๆแล้วบริษัทเนี่ยผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ตัวถังครับแต่ว่าเออเขาจะโฟกัสไปที่การซ่อมเครื่องซ่อมตัวเครื่องจักรมากกว่าในการทำ
อ่า ดูแลเครื่องจักรเขา
spare part
อืม
ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นอ่า sheet metal clamp ครับที่เอาไว้จับชิ้นงานในตัวรายการผลิตครับเมื่อใช้ไปเรื่อยๆครับจะเห็นว่าเหล็กมันมีการสึกหรอ
ครับ
ครับซึ่งการที่เขาสั่ง part ตัวเนี้ยมาใช้เขาต้องเอาไอ้ตัวก้อนเหล็กมา roll ให้เป็นแผ่นเรียบๆแล้วก็จากนั้นใช้เครื่อง
อืม
machine กัดซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดสองอาทิตย์
อืม
ครับ ก็จะเป็น
ส่วนใหญ่จะติดอยู่ที่ lead time เนาะ
ติดอยู่ที่ lead time ครับทำให้งานล่าช้า
ครับ คือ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 บางงานเรามองว่าเฮ้ยอย่างงี้ มันก็ไม่ได้ยากนะ ชิ้นส่วนเนาะ
ครับ
ผลิตง่าย แต่ว่าบางทีสั่งซัพพลายเออร์แล้วมันไม่ได้วันสองวันนะ
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้งานมันช้าไปอีกเป็นอาทิตย์
จะจะมาสต็อกไว้ก็เสียเวลาเปลืองต้นทุน
เปลือง ครับ
cost อีก
ครับผม
ถ้ามีเครื่องผลิตเองได้ก็ดี
ครับ ก็หลังจากที่เขามีเอ่อ ทรี ดี printer ครับเขาก็นำเอาแบบไป reverse engineer ก็คือไปดีไซน์ใหม่แกะแบบลงเป็นไฟล์ ทรี ดี
ครับ
แล้วก็มีการใช้ซอฟต์แวร์เรื่อง generative design เข้ามาช่วยลดน้ำหนัก
ครับ
ครับผมลด material ในการผลิตทำให้ผลิตได้ไวขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผล เทียบกับตัวปริ้นที่เราปริ้นมากับตัว original design
ครับ
ครับด้วยประโยชน์ของตัว ทรี ดี printer ของ Studio System นะครับมีการปริ้นเป็น infill ตรงกลางครับทำให้เราได้ material ที่มัน part สมจริงที่มีน้ำหนักเบากว่า รวมทั้งใช้เวลา production เร็วกว่า แล้วก็ถูกกว่า
ราคาก็ถูกลง
ครับที่สำคัญคือ waste ที่เกิดขึ้นในการผลิตน้อยกว่า
เนาะ
ลองคิดภาพถ้าเราต้องเอาเหล็กก้อนหนึ่งมามา roll เป็นแผ่นครับ แล้วต้องตัดเนื้อทุกอย่างทิ้งให้เหลือ shape แค่เนี้ย เอ่อ waste ในโลหะจะเสียไปมากแค่ไหน
คิดง่ายๆชิ้นนี้ไงใช่ไหมไอ้ที่กัดทิ้งเนี่ยใช่ปะ
ครับ ครับ
อันนี้คือทิ้ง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 หมดเลยเศษเยอะ
ครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว spring holder ครับ จะเห็นว่าด้ามจับตรงเนี้ยครับ ข้างหลังมันอ่ะจะมีตัวสปริงจะมีจะมีตัวที่ยึดสปริงอยู่
อืม
ครับ ซึ่งพอใช้ไปเรื่อยๆครับ เราจะเห็นว่าสปริงมันขาด สปริงมันขาด
อืม
ครับ ซึ่งเขาพอเขามี ทรี ดี printer เนี่ยเขาก็ redesign part นี้ขึ้นมาใหม่ครับ โดยใช้อ่า reverse engineer ก็คือดีไซน์
ครับ
part ขึ้นมาใหม่ ให้มีความ ทนทานมากขึ้น ดูน่าใช้มากขึ้นครับ ก็สั่งปริ้น ปกติครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า part ที่เราได้มาเนี่ยจะมีความแข็งแรง แข็งแรงเบาถูก
ครับ
ก็คอนเซปต์เดิมครับ
ครับ
ครับ เมื่อเทียบกับ ซี เอ็น ซี เราจะเห็นได้ว่าราคาที่ต้นทุนการผลิตของชิ้นนี้กับชิ้นเนี้ยจะต่างกันถึงสี่
ลดลง
สี่เท่า
ลดลงเยอะ
ครับผม ก็ต่อไปจะเป็นบริษัท Ultra Machining Company ของอเมริกาครับจะเป็นบริษัทสุดท้ายสำหรับวันนี้ ครับเอ่อ ยู เอ็ม ซี เนี่ยเป็นบริษัท ที่เป็นผู้นำทางด้านการผลิตชิ้นงานโลหะที่เป็น complex part
ครับ
ซึ่งจะเอาไปใช้ในพวกงาน medical หรือว่าจะเป็นงาน aerospace หรือจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตทั่วไปครับผม ขึ้นขึ้นชื่อเรื่อง compact เนี่ย ก็ต้องเป็น ทรี ดี printer ถูกไหมครับ
เขาเขามาแก้ปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับผมครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ยู เอ็ม ซี อ่ะโรงงานผลิตเขาอะใหญ่มากนะครับ เขามีเครื่อง ซี เอ็น ซี เป็นของตัวเอง แต่เขามองเห็นประโยชน์ของการที่มี ทรี ดี printer ว่ามันลดเวลาจากการที่เราต้องเอาเหล็กอะทั้งก้อนไปกัดให้เป็นรูปทรงอะ
ครับ
หรือว่าใช้ ซี เอ็น ซี ห้าแกนหกแกนเนี่ยเราปริ้น ทรี ดี printer มาปุ๊บแล้วก็ไปกัดนิดหน่อยกลึงนิดหน่อยก็ได้งานที่พร้อมใช้
ครับ
ครับ ซึ่งนอกจากตัวงาน Product ที่เขาทำขายแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเอาตาม Studio System เนี่ยไปเพิ่ม value ให้มัน
อืม
โดยการปริ้นเป็น spare part ต่างๆครับซึ่ง ยู เอ็ม ซี เนี่ยก็จะมี robot เยอะมากใช้เพราะเป็นฐานผลิตใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะตัว gripper ต่างๆ ที่เอามาจับงานเนี่ยเมื่อมีการใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการสึกหร่อนเกิดขึ้น
ครับ
การที่ต้องไปจ้าง ซี เอ็น ซี กัดงานอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใช้เวลางานทำให้ลายการผลิตเขาช้ามาก
ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานจริงที่เขาเอาไปใช้ครับ
ก็หนีไม่พ้นพวก เอ็น อาร์ มาเนาะ
เป็น N arm เป็นพวก spare part
ใช้พวกนี้พวก gripper ต่างๆ
ครับครับหลังจากที่เขามี ทรี ดี printer นอกจากที่เขามีแบบตรงนี้ละเขาก็อาจจะสามารถ redesign ทำแบบใหม่ๆ เพื่อเป็น gripper สำหรับจับงานประเภทอื่นๆได้
ครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ robot ใหม่สำหรับในการทำอาจจะใช้
อืม
robot ตัวเดิม แล้วก็เปลี่ยนให้ gripper จับก็พอ ก็จะจับชิ้นงานได้ก็จะลดต้นทุนให้บริษัทไปเยอะครับครับ
ใช่ ครับ
นอกจากตัว cost ต่างๆที่ลดลงไปแล้วนะครับเอ่อ Studio System ของเราเนี่ยส่วนเครื่องที่เป็น debind กับเครื่องที่เป็น Furnace เนี่ย เนื่องจากว่าเครื่อง debind กับ Furnace ของเราเนี่ยมันมีการวาง shelf งานได้นะครับทำให้เราสามารถนำ part ที่เราปริ้นเนี่ยหลายๆชิ้นเนี่ยไปทำ process พร้อมกันได้
ครั้งเดียว
ก็คือเรียกว่าเป็น batch production
ครับ
ครับทำให้เราในหนึ่ง cycle รอบหนึ่งอ่ะเราสามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้มาก เมื่อเทียบกับ ซี เอ็น ซี ทำให้ยิ่งเราผลิตออกมาได้มาก ต้นทุนที่เราใช้ก็จะน้อยลงในหนึ่ง cycle
ครับ
ทำให้ค่า cost ต่างๆ per part เนี่ยมันก็ถูกลงไปเยอะ
ครับ
ครับผม
โอเค
ครับ โดยสรุปนะครับก็คือประโยชน์หลักๆ ที่จะได้จากการมี ทรี ดี printer นะครับ ก็คือเรื่องของรูปทรงต่างๆ ที่จะมีการอิสระในการขึ้นรูป หรือว่าจะช่วยลด workload ต่างๆ จาก ซี เอ็น ซี ครับ รวมทั้ง save cost และ lead time ต่างๆ ในการผลิตรวมทั้งลด bottleneck ด้วย
ครับ
ครับ หรือกระทั่งถ้าคิดไปถึงอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีโกดังก็ได้ในอนาคต
อืม
เพราะว่าการที่เรามี ทรี ดี printer เนี่ย แทนที่เราจะต้องเอา part มามา spare เพื่อทำให้ cost ของเราจมอยู่ในกองพวก inventory ใช่ไหมครับเรามี
อืม
ทรี ดี printer เรามีไฟล์ ทรี ดี แคด เราก็สั่งปริ้นใช้ตอนไหนก็หยิบมาสั่งปริ้นสั่งปริ้นสั่งปริ้นได้เลย
อืม
ก็เรียกว่าจะ save cost ทางด้าน
ครับ
inventory ไปได้เยอะ
โอเคนะครับ ก็เป็นสรุป benefit ทิ้งท้าย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นหลายหลายท่านที่ยังไม่ได้สัมผัสพวกงาน ทรี ดี Printing สักเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็เรียนเชิญมาที่โชว์รูม
ครับ
AppliCAD นะครับ มีทั้งจริงๆทุกส่วนแหละ ไม่ไม่เฉพาะ Metal Printing เนาะ
ครับ
งานโพลิเมอร์อื่นๆ งานคาร์บอนไฟเบอร์อะไรต่างๆ เรามีหมดเลย
ครับ
นะครับ ก็จะเห็นว่างาน ทรี ดี Printing เข้ามาเขาเรียกอะไร unlock การผลิตรูปแบบเดิม
ครับ
ที่เคยใช้แบบเขาเรียกอะไร material removal
ครับ
นะครับ removing เป็นเขาเรียกอะไร เอ ดี เอ็ม
ครับ
additive manufacturing
Additive Manufacturing ครับ
additive manufacturing นะครับเพิ่มเนื้อเข้าไป
ครับ
เสียจะเรียกว่าไม่เสียเศษเลยก็ได้เนาะเพราะมันปริ้นออกมาแค่นั้น
ครับ ครับ
แค่เนื้องานนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเคสวันนี้โดยส่วนใหญ่คือเป้าหมายคือสร้างความมั่นใจ
เอาความมั่นใจ
คนที่กำลังแบบด้อมด้อมมองมองอยู่ เฮ้ยมันจะ work จริงหรือเปล่า มันใช้ได้ไหมนะครับ ต่างประเทศเขาทำแล้ว
ครับ
นะครับ และคุณก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยแล้วด้วย เพราะว่าเรามีลูกค้าแล้ว
ครับ ครับ
เนาะ
ครับมีลูกค้าแล้วครับ ก็ ต่างประเทศเขามีการเริ่มเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราเราประเทศเราล่ะพร้อมหรือยังที่จะปรับตัวตามเทคโนโลยีครับ
บ้านเรานี้จบนี้รู้สึกจะขึ้นเดินทางไป service ลูกค้าใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ที่ไหนเชียงใหม่
<laughs> ที่เชียงใหม่ครับ
นะมีลูกค้าเชียงใหม่ซื้อไปแล้วนะ
ครับ
อะไรนะฮะอ๋อโชว์ชิ้นงานนี่ไง
อืม
นี่นี่น่าถ้าใครสนใจก็เชิญที่โชว์รูม AppliCAD นะครับ มาดูได้เลยนะครับ เครื่องก็ run อยู่ข้างๆเรานี่แหละ มีเสียงนิดหน่อย อ่ะโอเคนะครับ วันนี้